สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ช่องสะใภ้โรมาเนียนะคะ หญิงก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ เข้ามาชมนะคะ ความสวยงามของหาดจอมเทียนพัทยานะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะที่เปิดให้บริการชายหาดนะคะ ตอนกลางวันคนก็เยอะมากๆค่ะ นี้เราก็มาถ่ายทำให้ดู ช่วงกลางคืนนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันนี้คนเยอะไปเนาะ ไว้โอกาสหน้านะคะ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ จะถ่ายให้ดู ลมแรงมากเลยนะคะ ช่วงนี้ตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ สักพักหนึ่งฝนก็น่าจะตกนะคะ อันนี้เราก็จะรีบถ่ายนะคะ ให้ดูนะคะ แล้วก็จะงดการบรรยายไปนะคะ ก็อยากให้ดูธรรมชาติสวยๆจริงๆค่ะ ลมแรงมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็คงจะถ่ายได้ไม่นานเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะขึ้นบ้านแล้วนะคะ เพราะฟ้าแลบฟ้าร้องนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศทะเลสวยๆอีกสักพักหนึ่งค่ะ ตอนที่ถ่ายนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าๆนะคะ เกือบ2ทุ่มนะคะ ผู้คนก็ยังพากันเดินเล่น บริเวณรอบชายหาดได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ก็ถือว่ามีคนมาเที่ยวเยอะนะคะ นักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดเนาะ มาเที่ยวกันเยอะเลยนะคะ บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ก็จะสวยงามนะคะ แล้วก็ท้องฟ้าจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ตัดกันกับท้องทะเลนะคะ แล้วก็ชายหาดนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่ค่อยบรรยายนะ ลมแรงมากๆค่ะ ผู้คนก็เริ่มเดินทางกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็คงจะกลับเหมือนกันนะคะ เพราะว่าฟ้าแลบฟ้าร้องมาแล้วนะคะ แล้วก็ลมแรงจริงๆค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ หวังว่านะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอของช่องสะใภ้โรมาเนียนะคะ ก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการถ่ายทำคลิปต่อไปนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะก็จะเข้าในตัวเมืองเดี๋ยวถ่ายทำ พัทยาให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ